เอาเกือบมาเมื่อนี้บ่มีคนให้ร้อยเกือบ
เป็นไง เอาแต่รองเท้ามาติ
ตีนเฟิม
การเดินทางเราต้องเอาอีแกะมาด้วย
เอ้า สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งความเป็นอยู่ในการเดินทางระหว่างการเดินทางนะครับ คือมื้ออื่นเนี่ยเราเล่นอยู่บ้านโนนขี้ตุ่นบ้านเข้านะครับ เราก็เลยได้ มา ใช้บรรยากาศแบบนี้นะครับ จอดปั้มน้ำมันอาบ จอดน้ำปั๊มน้ำมันอาบเอานะครับผมใช้ชีวิตแบบนี้ครับ เพราะว่าเรา โดนๆเทื่อมันสิมีบรรยากาศแบบนี้นะครับ ปกติก็จะ เราไปงานที่เราสิเข้าบ้านอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เราเล่นอยู่ชัยภูมิชัยภูมิเสร็จเราก็มาชัยภูมิอีกนะครับ ก็เลย ต้อง อาบในปั๊มน้ำมันแบบนี้เพราะว่ามื้ออื่นเราเล่นตอนเช้าอยู่ที่บ้านโนนขี้ตุ่น นะครับบ้านเข้านะครับ ตอนบ่ายเราก็ไปสารคามแล้วเราก็เข้าบ้านขอนแก่นคือเก่านะครับปกติก็สิบ่ค่อยได้เห็น บ่ค่อยได้เห็นหรอกครับบรรยากาศแบบนี้มื้อนี้ถือว่าถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งว่าบรรยากาศอาบน้ำอยู่ปั๊มน้ำมันแต่ละคนนักดนตรีสิอยู่จั่งใดเป็นจั่งใด ผมก็ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังก็อยู่ในรถตู้นำนักดนตรีเพิ่นนี่ล่ะ เบิ่งโลดสัมภาษณ์ดูสัมภาษณ์จารย์มวยดู
อาจารย์มวยมือมิก เป็นไงครับบรรยากาศอาบน้ำมื้อนี้
โอ้ย มันอยากเกินนะ ห้องน้ำกับห้องน้ำแต่งนะ คือจังไปขับรถนี่แหล้ว
คือได้ยินว่ามีฝักบัวน้อย
นี่ฝักบัวหน่อยครับ
เย้
ฝักบัวหน่อยฉีดดัก
เอาฝักบัวดิอาจารย์
มันบ่แม่นบรรยากาศ
จั่งใดอาจารย์เพียว
บรรยากาศวิถีโซเฟอร์เลยดิ
เลือดมือเบียดเฮา
นี่
เป็นไงครับอาจารย์เจ๊ก
พี่เขานอน
มือทำเป็ดของเรา เป็นไงครับ บรรยากาศอาบน้ำมื้อนี้
ครับนี่อยู่บ้านมันมีแบบนี้เด้นี่ เห็นมากๆนี่
เปิด ล่าสุดเปิดพร้อมกันก็บ่ได้ ต้องได้บอกกันปิด
ต้องได้บอกกัน สาหัวไปแล้วเนาะสบู่เข้าตาแล้วน้ำเข้า
ปิดก่อนเด้อบัดนี้
แบบว่าห้องน้ำแต่งอะนะ
เป็นไงครับบรรยากาศผู้อยู่ข้างใน
ใช่คนข้างใน
ถ้าข้างในพร้อมดิ ขนาดนี้ศิลปินอีสานได้ยึด สถานที่ นักร้องสาวเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ
หลังจากที่เราไปยกสะดุ้งมาแล้วเราก็
เพลงใดสะดุ้ง
ฮะ
เห็นหลายอยู่เดะอยู่คูเจ้าคือบ่เอาของ
โอ้ยอยู่ในคูมันพ่อหมกอยู่ดิ
ปลาอิหยังคือตัวน้อย
พ่อหมกอยู่ดิบักได้นายนั่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไล่ทางนั้นลงมาให้ไอ้ขายกเร็ว
มันยกอยู่นั่นแต่ใดติ
บอกว่าตั้งแต่เขามาพุ่นเด้เพิ่นเอาว่างไว้นั่นเด้
โอ้
บ่อันสะดุ้งน้อยนะบ่รู้ว่าของผู้ใด
เอ้าผมว่าที่ไปถ่ายรูปมันนะ
แม่น ตั้งแต่ย่างเขามาตั้งแต่โบกรถให้ไฟฝ่าเขามาเนี่ยผมว่าสิย่างมาเบิ่งตอนกินเขาเลี้ยว ก็ได้ เฮียไปนั่นก็ได้เหรียญนั่นนะ
ได้ป่ะเนี่ย
ได้แล้วเนาะอยู่ในคูนปลาซิวมีแต่ปลาซิว
แล้วมกแซ่บ
ปลาซิวปลามัด
นะครับ ผู้แล้วเพิ่นก็แล้วแล้ว โอ้กระเป๋า
เว้ยกบ
เพราะว่า
กบสิว
ซิม AIS มันให้เป็นของขวัญ
อ้อนกระเป๋าอันนี้ครับ
เรียกว่า
โอ้โซเฟอร์ก็รอแล้วบัดนี้ โอ้มาตรฐานเนี่ย
รอแบบน้ำบ่อาบบ่
เดี๋ยวมาดู
ไม่จะมาทีมงานน้ำบ่อาบเด้ออาบเด้อ ครับมื้อเช้าเฮาก็ ล้างหน้าแปรงฟัน ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็พร้อมจวดแห่ตั้งแต่8แห่เริ่มแห่8โมงฮอด11โมง ถึง11โมงปุ๊บเฮาก็ต้องเดินทางจากชัยภูมิไปสารคาม
โอ้
บ่าย3
บ่เกือบ200อยู่บ่ครับ
แล้วแต่ว่าเบิ่งเวลาเผื่ออยู่ว่าลง11โมง
ไปเล่นอยู่พู้นบ่าย3บ่ครับ
แม่นเล่นอยู่บ้านพำเชียงยืนน่ะบ่าย
เวลา4ชั่วโมง3ชั่วโมงกว่าๆ
ใช่ไหมเราโหลดลงน้ำติ โหลดลงน้ำติ เอาไหน เอาอันนี้
ครับ
ยกเข้ากันอีกนะอันนี้มันต่ำ
เรียบร้อยเอ้า เรียบร้อย
เพื่อนเอา
เวลารถหนุ่ม
เพื่อนเอาจักบาท จักบาทเนี่ย
ทางนั้นทำไปคิดว่าเจ้าของรถไหนนั่นน่ะ
พุ่นเจ้าของรถยึดพุ่น
20,000 กว่าบาทครับ
อะไรก็
235,000ครับ
พิจารณาการจากให้อาจารย์
จากบาร์เซโลนาครับ
บู๊ย บาร์เซโลนา หมานซุมื้ออีหลี
เบิ่งด้านหลังรถตู้ ทีมงานนั่งดนตรีน้ำว่า
บ้านเคลื่อนที่ สะดวกครับ <laughs>
โอ้ส่งผู้ใดนี่ บ่ซักบ่
แต่มวยแล้วนอนกันนั่น
เอานอนหมองนอนเขาสบายดี
แต่มวยแล้วนอนกันนั้น ที่นอน5 ฟุตเลย
คือกว้างแท้
ฮะ
ที่นอนไม่อัดเด้
ว่าที่นอน5 ฟุตเนาะทั้ง3 ฟุตทั้งล่างกับ2 ฟุตเป็น6 ฟุต
รถบัสสองชั้น
ป๊าดหมองไอ้ลังอยู่ไหม
อยู่ผู้เดียวเลย
อยู่ผู้เดียว
สามบัวเลยเหรอ
อัปโหลดลงเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
แบตเบิดครับ แบตเบิดก่อนแต่ว่าแต่งไว้แล้ว
เสียบ
นั่งรถแอร์ปะนั่งรถแอร์ปะมีอินเวอร์เตอร์
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศอย่าว่าน้ำบ่อาบเด้ออย่าว่าเป็นทีมงานน้ำบ่อาบเด้ออาบเด้อครับทางนี้นี่ ไปจังซี่ เอ้าเป็นไง แป๊บเดียว
อาบไปเนี่ย
อาบไป
หัวคือบ่เปียก
ส่งให้เปลี่ยนบอกว่า
ไหนก็เบาเนี่ยอันเดี๋ยวอันพูดต้องรถไหมอาบไปไหม
ผู้ใดเนี่ย
มึงรถใส่สูทเก่า ทำท่าเอาน้ำลูบผม
ผู้ใดเนี่ยครับ ผู้ใดเนี่ย
ไปถ่ายลงเลย
ผู้ใดเนี่ย
เป็นยังไงครับ เรียนกล่อง
อาบอยู่เด้นี่
อันหัวที่ชมพูนะผู้ใด
นี่แหละครับ พี่น้องคือมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าบ่แม่นว่าหาเบิ่งได้ยากเด้คือแบบว่ามันโดนๆเที่ยที่ได้แบบว่ามีบรรยากาศแบบนี้นะครับปกติแล้วก็คือเฮาแห่เสร็จแห่เสร็จก็คือเข้าบ้าน กลับเข้าสำนักงานเข้าสวนจังซี่นะบ่ได้มีว่ามาอาบน้ำปั๊มอาบน้ำนำจังซี่นะครับถ้าไปโอเคถ้าไปงานก็อาจจะเป็นอาบน้ำวัดจังซี่นะแต่มื้อเนี่ยเฮาได้แวะอาบน้ำปั๊มน้ำมัน เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าไปฮอดบ้านเจ้าภาพมันสิมีหม่องอยู่หม่องเซาบ่คนมันหลายมื้อนี้มีประถมอยู่บ้านหนองไอ้โนนขี้ตุน มื้อเนี่ยคืนเนี่ยมีประถมนะฮะ ว่านักดนตรีสิพากันไปอุ่นอัวอยู่ว่าซั่นเบิ่งสภาพแต่ละคนคือสิบ่ได้ไปอุ่นอัวเขาดอกเพราะว่าเล่นมื้ออื่นเช้า8โมงเช้า นะครับผมบ่แม่นว่า8โมงเช้านี่เฮานั่นเด้คือเฮาต้องตื่นก่อน8โมงเช้าแล้ว8โมงเช้าคือพร้อมเล่นพร้อมแสดงเฮาต้องสแตนด์บายตั้งแต่7โมง6โมงนี่เฮาต้องมานั่งกินข้าวแล้ว นะครับผม เอา นี่แหละครับถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศ ที่แบบว่า original ไม่ได้ตกแต่งอะไร นะครับผมคือแบบธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติลงโทษแต่ละคน <laughs> บรรยากาศสดๆร้อนๆครับพี่น้องกลางดึกนะครับ 4 ทุ่มครึ่งโอเคครับพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ